สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ บริษัท World Media Success จำกัด เสนอรายการ คนดีสังคมดี
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคนดีสังคมดีรายการที่ส่งเสริมคนดีต้นแบบและการแบ่งปันช่วยเหลือในสังคมประเทศและศิลปวัฒนธรรม วันนี้ค่ะเรายังคงเกาะติดอยู่ที่การตลาดออนไลน์ หรือการขายออนไลน์นะคะ ที่วันนี้เรามีกูรูค่ะ ที่ท่านเป็นผู้มีความรู้ในมุมของการขายออนไลน์นะคะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ กับโค้ชท่านนี้รอเราอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะคนสนใจเรื่องของการขายออนไลน์กันมากเลยนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนะคะ วันนี้ค่ะเรามีกูรูหรือว่าโค้ชระดับประเทศนะคะ ที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเรานะคะ นั่นก็คือโค้ชบีค่ะ สวัสดีค่ะโค้ชบีค่ะ
สวัสดีครับคุณฝน
โค้ชบีคะก่อนหน้านี้ค่ะโค้ชบีทำอะไรมาก่อนคะ
ครับผมก่อนหน้านี้ผมเองเนี่ยเป็นอาจารย์ครับสอนช่างซ่อมเครื่องบินที่บริษัทการบินไทย
ค่ะ
17 ปีนะครับผมจบด้านวิศวะครับผมที่ลาดกระบังปริญญาตรีปริญญาโทครับแล้วก็เนื่องจากว่าวิกฤตโควิดนะครับก็เลยทำให้ อาชีพที่เคยมั่นคงนะครับก็เริ่มไม่มั่นคงก็เลยเริ่มต้องมองหาอาชีพเพิ่มเหมือนหลายๆท่านนะครับผมก็ทีนี้ผมก็รู้สึกว่าในยุคนี้ออนไลน์มันเป็นทางรอดไม่ใช่แค่ทางเลือกก็เลยอยากมีรายได้จากออนไลน์แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง
อืม ค่ะ
เพราะเราไม่มีความรู้มาก่อนนะไม่รู้จะขายอะไรดีก็เลยต้องมองหาที่เรียนครับผมหาที่เรียนจนกระทั่งเนี่ยมาเจอคอร์สเรียนของ The Icon Group นะครับก็เลยเข้ามาเรียนแบบจริงจังครับ
แล้วผลลัพธ์จากที่มาเรียนแล้วจากนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
ต้องบอกว่าเกินคาดมากนะครับผมเพราะว่าเราได้มาเรียนแบบจับมือทำที่โรงเรียนด้วยแล้วก็เรียนกับโค้ชเก่งๆนะครับแล้วเรียนแบบต่อเนื่องเนาะฮะเนี่ยตอนแรกก็มีความกลัวนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหม่ถูกไหมฮะเราก็ไม่เคยแม้จบวิศวะมาก็ตามแต่เรื่องออนไลน์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับทุกคนเลยเพราะไม่มีมหาลัยไหนนะเขาเปิดเรียนคณะ
ค่ะ บ้าง อืม
มหาลัยคณะแบบ online marketing สาขาเอก TikTok ใช่ไหมฮะเพราะว่ามันไม่มีไงทุกคนเนี่ยเริ่มเข้าสู่โลกออนไลน์พร้อมๆกันประมาณ4เดือนครับเรียนไปขายไปนะครับเรียนเรื่อยๆนะครับปรากฏว่าผ่านไป4เดือนนะครับ กำไรจากการขายออนไลน์เนี่ย มากกว่าเงินเดือนถึง3เท่าเลยครับ ก็เลยตัดสินใจนะครับลาออกนะฮะจากการเป็นอาจารย์ที่การบินไทยเพื่อมาโฟกัสงานออนไลน์เต็มที่
อืม
โอ้โหแบบ
เก่งมากเลยค่ะ
นะฮะก็คือต้องบอกต้องยกเครดิตให้อาจารย์ที่เราได้โค้ชส่วนตัวโค้ชพี่เลี้ยงคอยดูแลคอยอธิบายวิธีการทำงานอย่างถูกวิธีให้จนเราเองรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยากได้โอกาสเหมือนเราที่รู้สึกว่าอยากมีโค้ชอยากมีการเรียนการสอนที่แบบจับมือทำนะครับก็เลย
ค่ะ
จัดคอร์สพิเศษขึ้นมานะครับเพื่อมาส่งต่อความสำเร็จให้คนอื่นๆด้วยนะครับผมก็ผมเองเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเรียนแล้วทางออนไลน์ผ่านทางซูมหลายคนอาจจะแบบไม่เข้าใจไม่ get เท่าที่ควรนะฮะผมก็เลยจัดเป็นคอร์สพิเศษครั้งแรกนะครับเนี่ยที่จัดแบบนี้เลยนะคือสอนแบบ
ยังไงบ้างคะ
จับมือทำเลยครับสามารถ
อาจารย์เป็นยังไงบ้าง
มาเรีย นที่โรงเรียนเลยนะฮะแบบจับมือทำเลยนะครับมาอยากมาแบ่งปันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่รับได้แค่40 คนนะครับต้องรีบ add มาเลยจริงแล้ว
แอดมาเลยค่ะ <chuckles>
ไม่ได้เป็นค่าสอนเลยเนาะจริงเป็นค่าเอกสารด้วยนะครับอยากให้ทุกท่านได้ความรู้ออนไลน์อย่างถูกวิธีลองเข้ามาเรียนรู้ดูด้วยกันนะครับคอร์สนี้ก็จะสอนตั้งแต่เรื่องการสมัครอีเมลการสร้างเพจการยิง ad เบื้องต้นนะครับให้เรารู้ขบวนการในการทำการตลาดออนไลน์โดยรวมก่อนนะครับมาเรียนแบบจับมือทำเลยนะครับจริงๆเนี่ยราคาเนี้ยไม่ได้คิดค่าตัวเลยนะไม่ถือว่ามีเอกสารให้ด้วยนะครับเฮ้ย
ค่ะ ค่ะ เห็นว่าอาจารย์มีเอกสาร
ใช่เป็นค่าครูและการอยากให้ทุกคนเนี่ยคือถ้าให้เรียนฟรีเนี่ยไม่ค่อยตั้งใจ นะก็เก็บเงินนิดนึงจะได้มีความตั้งใจในการมาเรียนนะครับเดี๋ยว
อืม อืม ค่ะ
เรียนฟรีสมัครเข้ามาแล้วไม่มาเรียนก็กันที่คนอื่นอยากคัดคนที่แบบว่าอยากตั้งใจจริงๆที่อยากมีความรู้ออนไลน์อย่างถูกืต้อง
อ ม
นะครับใครสนใจนะครับสามารถติดต่อมาได้เลยครับแต่ต้องบอกว่ารับได้จำนวนจำกัดเพื่อความทั่วถึงในการดูแลนะครับผมครับผม
ต้องบอกว่าโอกาสดีๆแบบนี้นะคะไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะแล้วก็ระดับโค้ชบีหรืออาจารย์บีก็ไม่ได้มีเวลาว่างนะคะแต่วันนี้สละเวลาแล้วก็ได้ความรู้มากมาย เขาเรียกว่าธุรกิจออนไลน์นะคะหรือว่าการตลาดออนไลน์ไม่ยากอย่างที่คิดวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆค่ะที่
ครับผม ครับ
อาจารย์บีนะคะให้เกียรติพูดคุยกับเราค่ะ
ยินดีครับผม
คนดีสังคมดีวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะติดตามคนดีสังคมดีได้ใหม่อังคารหน้าเวลา 14:55 น.ทางททบ 5สำหรับวันนี้ดิฉันนวินดาบริบูรณ์นะคะแล้วก็อาจารย์บีโค้ชบีค่ะลาคุณผู้ชมไปก่อนเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ